โลกของฟุตบอลก็ปรับโหมดเข้าสู่ช่วงเวลา FIFA Day แล้วนะครับรวมถึงฟุตบอลไทยด้วยนะครับหลังจากที่เราซัดไทยลีกกันไป5แมตช์นะฮะเพิ่งจบลงไปเมื่อวานนี้นะครับสถานการณ์ก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะรวดนำเป็นจ่าฝูงตอนนี้เราจะปรับโหมดเข้าสู่ช่วงทีมชาตินะครับทุกชาติทั่วโลกจะมีโปรแกรมแข่งขันในช่วง FIFA Day เริ่มกันตั้งแต่วันนี้ไปจนกระทั่งถึงวันที่10กันยายนนะครับทีมชาติไทยของเราก็จะไปเล่นบอลสามเส้าที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามนะครับเจอรัสเซียแล้วก็เจอเวียดนามนะครับนัดแรก7กันยายนเจอรัสเซียนัดที่2 10กันยายนเจอเวียดนามเตะ2ทุ่มตรงมีถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีทั้ง2เกมนะครับก็วันนี้นักเตะทีมชาติไทยได้ตบเท้ารายงานตัวเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีนักเตะที่ถอนตัวไป2รายด้วยกันคือศุภชัยใจเด็ดนะครับกองหน้าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็สุภโชคสารชาติจากคอนซาโดเล่ซัปโปโรที่มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บก็ถอนตัวไปทั้งคู่นะครับมาซาทาดะอิชิอิได้เรียก2ดาวรุ่งของเมืองทองยูไนเต็ดเข้ามาเสริมนะครับก็คือคคนะคำยกแล้วก็กรวิทย์สานะครับก็ทำให้นักเตะชุดนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ประสบการณ์ยังไม่เยอะกันทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าผู้เล่นตัวเก่าไม่ถูกเรียกเข้ามานะครับอิชิอิเขาก็บอกแล้วว่าต้องการสร้างทีมต่อยอดไปถึงอาเซียนคัพในช่วงปลายปีนะครับแล้วก็เอเชียนคัพรอบคัดเลือกในปีหน้าด้วยเพราะฉะนั้นในเกมที่เวียดนามเราก็จะได้เห็นนักเตะหน้าใหม่ๆลงเล่นกันเยอะหน่อยนะครับก็แน่นอนครับความคาดหวังในเรื่องผลการแข่งขันอาจจะไม่ได้มากมายอะไรนะครับแต่ว่ามันก็เป็นประโยชน์ที่เราจะได้เห็นนักเตะผู้เล่นใหม่ๆบ้างในทีมชาติไทยนะครับและถ้าสมมติเราเจอกับรัสเซียเราสามารถเอาชนะเขาได้หรือว่าเสมอได้แต้มเราก็จะเก็บได้เยอะหน่อยเพราะว่ารัสเซียอันดับเขาดีกว่าเราประมาณอันดับ53ของโลกนะครับคือรัสเซียเขาเป็นประเทศที่ถูกแบนหลังจากที่เขาทำสงครามเขาบุกยูเครนนะครับก็เลยทำให้เขาไม่ได้มีกิจกรรมทัวร์นาเมนต์อะไรมากมายแล้วก็หาทีมอุ่นเครื่องได้ยากเราได้อุ่นเครื่องกับรัสเซียก็ถือว่าค่อนข้างโชคดีนะครับซึ่งมันก็เป็นทีมที่เราหาได้เท่านี้ในช่วงนี้นะครับเพราะว่าชาติอื่นๆเขาไปเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายโซนเอเชียกันหมดทีมดีๆเขาเข้ารอบไปกันหมดเราตกรอบเราก็เลยต้องมาหาทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องกันแทนนะครับก็เอาเป็นว่ารอลุ้นรอเชียร์ครับนักเตะทีมชาติไทยในช่วง FIFA Day นะครับอย่าไปคาดหวังผลการแข่งขันเยอะนะครับดูผู้เล่นหน้าใหม่แล้วกันว่ามีแววมากน้อยแค่ไหนรอเชียร์กัน7กับ10กันยายนนี้ครับ